เช็คระดับน้ำก่อน อ้าวน่าขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานะอะไรจ้าแสงอิงพาพี่มาแกงก่อนนะ
พามาลงอาสาพามาลง
อันนี้คือ signature ของที่นี่เลยนะ
ดูบรรยากาศรอบๆสิคะ
สะพานนี่เป็นไฮไลท์แกแสงอิงน้องได้กินแล้ว
ว้ายเป็นมาเร็วเก็บเสร็จแล้วก็เอาไปปลูกค่ะ
เก็บแล้วไปปลูก
แต่อันนี้อยู่เป็นร้อยปีเลยน้องแสงอิง
ค่ะ
โล สวัสดีครับป้าแรมครับโอ้แสงอิงเปลี่ยนเสื้อผ้าไปไหนเนี่ย
เราจะลอดอุโมงค์ค่ะ
อ๋อจัดไปแต่มาปล่อยปลาดุกกันก่อนนะครับ
โอเค
โตเร็วๆนะ
โอ้โหเยอะเหมือนกันนะแม่กี่ตัวครับเนี่ย
100 ตัว
100 ตัวไปแล้วครับปลาดุกของเราครับขอบคุณแม่แรมมากครับ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปดูเขาปลูกหอมนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่นี่มีคนปลูกเหรอลูกเจ้าเนี่ย
ไม่แน่ใจค่ะ
ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศจะลอดถ้ำให้ไปค่ะ ถ้ำ
อ๋อ
แล้วลูก
อ้อ ไม่ลึกถึงนี่มั้ยคะ
อ๋อ น้ำมันลึก
น้ำไม่ลึกนะ
อีกมันลึกแต่
จัดไป
ล่อนี่ก่อนที่ฟังนี่
ได้เลยครับแม่เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูสวนหอมแป๊บนึงนะครับครับกินข้าวยังครับเนี่ย
ยัง
ครับกินด้วยกันได้นะครับ
ตามสบายจ้ะ
<laughs> กินข้าวปลุกครับครับ ไปแสงอิงลุยต่อครับมา
ข้ามน้ำเอาโทรศัพท์ไปค่ะ
อ๋อลงตรงนี้เลยนะครับเนี่ย
ค่ะ ที่เขาลองทราบกันนะคะ
ว้าว ครับ
เขาลง
มาแสงอิงระวังนะเช็คระดับน้ำก่อนแต่ดูอย่างนี้มันเหมือนลึกมากนะแสงอิง <laughs>
ด่านวัดใจ
พี่ว่ามันดูมันลึกมากนะตื้นเลยเนี่ย
น้องเคยข้ามตอนเด็กๆไปปลูกกระเทียมกับแม่ลึกกว่านี้อีกค่ะ
เหรอ
ต้องเอาสิ้นมาเปลี่ยนค่ะ
เหรอ แล้วอ้าวน่าลึกบอกแล้วเดี๋ยวมานี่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 
เลิกเลยอะ
มานี่มานี่มานี่มาขึ้นมามานี่ มา
ขาน้องลง
บอกแล้ว
ก็ลองโวย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาน่ะเปื้อนหมดเลยน่ะ โอ้เดี๋ยวขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ขาไว้เครื่องนอนไม่เป็นไรค่ะ
บอกแล้วว่า มันลึกเห็นไหมแสงอิงดูตาเปล่า
โอ้ยไม่จบเลยอ่ะ ตรงนี้ก็ลึกอยู่
แสงอิงพาพี่มาแกงหรือเปล่าหรือว่าแกงตัวเองครับ
เดี๋ยวลองทดสอบตรงนี้อีกค่ะ
ครับ พี่ว่าจะรอดไหมแสงอิง
เดี๋ยวน้องทดสอบตรงนี้นะคะ
โอ้โห มันลึกนะเนี่ย
เดี๋ยวเกือบไหล
ได้ เอาพากันมาแกงทั้งคู่ครับแสงอิงระวังนะ
อุ้ยไม่
ได้ไหม
เดี๋ยวกางเกงเปียกนะคะ
เอาละแสงอิงเอาละ พอไหวพอไหวได้ไหม
ว้า
ลึกเหรอลึกเหรอ แล้วปรากฏว่าเจอปลาคังเลย
อ๋อ มันจะถึงเอวนี่เลยค่ะ
เหรอ
ไปกันแบบนี้เลยนะคะ
แล้วแต่แสงอิงถ้าแสงอิงจะไปพี่ก็ไปอ่ะ ต้องใส่รองเท้าไปไหมโอ้แสงอิงระวังเด้อลึกไหม เอาแล้วอ่ะ ในเมื่อน้องกล้าไปพี่ก็ไปบ้างอ่ะ โอ้โหสวยสวย
มาเลยค่ะ
ครับ
ถ้าพี่เบียร์ไม่อยากให้มันลึกถึงนี้พี่เบียร์ก็กระโดด
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวพี่ไหนๆก็ไหนๆก็เปียกเลยดีกว่า
ไม่ต้องใส่รองเท้านะคะเดี๋ยวลอยไปกับน้ำพี่ถอดไว้ตรงขอบเลย
ได้ถอดรองเท้าก่อนเนาะครับ เดี๋ยว ลงไปกับน้องสังอิงก่อนครับ
ต้องจับกล้องให้นะ
ได้จ้ะโอ้โห
ค่อยๆนะ
ลงนะลงนะลงนะ
เดี๋ยวน้องจะถามว่าตรงไหนตื้นที่สุด
ครับ
ตรงนี้ตรงนี้พี่ลองตรงนี้
ดู โอ้สังอิงแล้วก็ไหลไปกับน้ำเลยเป็นไง
ค่อยๆค่ะระวังหล่มนะคะค่อยนะคะ
ตรงนี้ลึกนะไปแล้วไปแล้วโอ้โหโอ้โห เดี๋ยว เปียกแล้วครับเอาไม่เป็นไรฮะ
ดูบรรยากาศ
โอ้วิวสวยมากเลยสังอิง
ค่ะ
ครับ เรามาแกงกันทั้งคู่เลยครับเนี่ย
เล่นน้ำแต่เช้าเลย
ครับโอ้โห สวยครับ บรรยากาศสุดๆ ครับ
เอาข้ามตรงไหนคะมีสองข้างข้ามตรงนี้กับข้ามตรงนี้
ได้หมดเลยจ้ะสายอิงครับ ครับตอนนี้ก็เดินลงมาที่แม่น้ำปายกันนะคุณเอ็งรออยู่ข้างบนนู่นนะครับโอ้โห ครับปลาสายอิง เราไปทางไหนทางถ้ำไหม ปลาโอ้โห
มีสะพานด้วยนะคะขากลับเราอาจจะข้ามสะพานกลับ
ครับ อ๋อได้เลยจ้ะครับ โอ้โห ก็น่าหาปลามากครับแต่ว่าช่วงนี้ชาวบ้านไม่อยู่กันนะเขาปลูกหอมกันครับเสียดายมากเลย
อุปกรณ์ที่จะหา
ครับ สวนหอมไกลไหมแสงอิง
ถ้าข้ามไปก็คือทะลุเลย
อ๋อจ้าจ้าไปเลยดีกว่า เห็นสอบถาม คุณแม่แรมบอกว่าเคยได้ปลาตัวใหญ่ด้วยนะที่นี่ครับ
มีปลาสดปลาเยอะเลย
ครับ โอ้ หลวงเนอะ อาจจะเป็นหินนิดนึงนะครับ
เจอปลาไหมเนี่ยเดี๋ยวจะจับปลามือเปล่า
ครับ
โม
ว้าว โอ้เป็นถ้ำอย่างนี้เลยแสงอิง อ่ะ ขึ้นตรงนี้เหรอครับ ไปเลยดีกว่า
Welcome
<laughs> มาไปชมบรรยากาศ
Welcome ค่ะ
ไปเลยจ้า
อุโมงค์
โอ้โห
ตอนเด็กๆอะค่ะน้องเรียนวิชาลูกเสือน้องก็ต้องผจญภัยแบบนี้ค่ะข้ามแบบนี้เดินอ้อมไกลมากค่ะ
อ๋อข้ามแบบนี้นะ ครับไปเลยดีกว่า
ถึงแล้ว
ว้าวแสงอิง ข้ามมาฝั่งก็เป็นสวนหอมชาวบ้านเลยนะครับ
ตรงนี้คือเขาเตรียมพื้นที่ที่จะปลูกกันนะคะที่สีเหลืองๆคือเป็นฟางปกคลุมคือเขาปลูกเรียบร้อยค่ะ
อ๋อ
เขาเพิ่งปลูกค่ะแล้วก็ตรงนี้ยังไม่ได้ปลูก
ไปดูตรงฟางหน่อยปะ ว้าวนี่บรรยากาศดีสุดๆครับ
เฮ้ยตอนนี้เขาปลูกต้นอะไรหรือเปล่า
เอาเราไปเหยียบสวนเขาหรือเปล่านะ
อ๋อเป็นหญ้าเป็นหญ้าเป็นหญ้า
เราข้ามตรงคันนี่ไหม
เขาเตรียมพื้นที่ปลูกค่ะเขายังไม่ได้ปลูก
อ๋อ โอ้โห ใครที่มาพัก จุดกลางเต็นท์ก็สามารถเดินมาเยี่ยมชมสวนหอมชาวบ้านได้นะ
โอ้ดูแสง ใช่ค่ะแล้วก็ช่วงประมาณมีนาค่ะเขาจะถอนกัน
ครับ ถ้าหลังจากหอมแล้วจะปลูกอะไรต่อครับ
เขาก็จะเตรียมพื้นที่ปลูก พืชแบบ ข้าวโพดข้าวแล้วก็ถั่วเหลืองนี้ค่ะ
อ๋อจ้า
หน้าฝนนะคะ
โอ้โห ก็วิถีชีวิตที่นี่ก็ยังน่าค้นหาและน่าหลงใหลนะครับนะครับแล้วก็วิว มุมกว้าง ภูเขา มีเมฆปกคลุมบางส่วนนะครับนี่ โอ้ สวยมากสังเอง ครับนี่ก็เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านของบ้านเมืองแปงเนาะ
วันนี้เราไม่พบคนปลูกหอมเลยอะเราไปซุ่มดูตรงนู้นไหมคะเผื่อเราจะเจอชาวบ้าน
ไปดูหน่อยป่ะเผื่อเจอเนาะครับไปเลยดีกว่า ครับ เมื่อกี้ก็พากันไปแกล้งกันสองคนนะแกล้งตัวเอง
เอาน้องว่าจะเอาขาเตะเตะทดสอบดู
<laughs> ครับ
ทุบลงไปครึ่งอะ
อ๋อจ้ะปรากฏว่า มันก็พอลึกใช้ได้เนาะ ประมาณต้นขานะครับแต่ก็ พอเดินข้ามไปได้อยู่นะครับ โอ้ สงสัยวันนี้เราตื่นเช้ากันไปใส่อิงชาวบ้านนี่ไม่มาปลูกหอมเลย ครับ
เขามาปลูกแต่เช้าค่ะถ้าเขาปลูก
<laughs> เอาเหรอเขาปลูกแต่เช้าเลยเหรอเช้ามืดเลยเหรอ
เช้ามืดพระอาทิตย์ไม่ขึ้นเขามาปลูกกันแล้วค่ะ
อ๋อจ้ะ เดี๋ยวสังอิงบอกว่าจะพา กลับไปอีกจุดหนึ่งเหรอครับ
ใช่ค่ะแลนด์มาร์คใหม่ของหมู่บ้านเลยนะคะ
อ๋อได้
เขาเพิ่งสร้างกันค่ะ
ครับไปเลยดีกว่า โอ้ ครับ
แต่น้องไม่รู้ว่ามันข้ามตรงไหน
เอาไม่เป็นไร
มีสะพานฝั่งนี้ค่ะ
โอ้โหข้างหน้านู่นก็เป็น ที่พักของเรานะครับที่เรากางเต็นท์นะแล้วเราเดินข้ามแม่น้ำปายมาตรงฝั่งนี้นะครับเป็นจุดที่ชาวบ้านปลูกหอมกันนะทำเกษตรกันครับ โอ้ ไป
เราเดินเท้าเปล่าเลยนะคะระวังหนามด้วยนะคะ
ใช่
หนามไม่เท่าไหร่ค่ะแต่ว่าขวดแก้วที่มันแตก
<laughs> อ๋อระวังดีนะสายอิงดูดีๆครับ ต้องดูดีเนอะระวังเนอะครับอันตรายนะครับ บรรยากาศท้อง ทุ่ง ที่เป็นห้างเล็กนี่ก็เป็นที่พักของชาวบ้านเนาะ เวลาปลูก อะไรเสร็จเรียบร้อยก็จะมาพักยกกินข้าว
ใช่ค่ะแล้วก็ไว้ของ
ครับ เราไว้ของด้วย
และสะพาน
แสงอิงพาพี่มาแกงก่อนนะ <laughs> ครับ อึ๊บตอนนี้ยังไม่ได้ปลูกอะไรนะเหยียบได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ตรงนี้คือเขาเตรียมพื้นที่พร้อมปลูกแล้วนะคะ
อ๋อ
ก็จะปั่นน้ำสปริงเกอร์แล้วก็
ฤดูหอมมาแล้วนะครับ
ปลูกเลย
ป่ะ เดินแล้วก็เดินออกกำลังกายยามเช้าครับ
ไกลๆเลย
<laughs> ครับ ถ้าหลังจากนี้ไป ถ้ามาตามรอยเราอาจจะได้เห็นชาวบ้านปลูกหอมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ครับ
อันนี้เขาเตรียมพื้นที่จะปลูกแล้วเราเดินขอบขอบนะคะ
โอ้โห
เดี๋ยวไปเหยียบของเขา
<laughs> อันนี้เขาเตรียมนะครับนะเห็นไหม ว้าว ป่ะต่อเนื่องต่อเนื่อง
พี่เบียร์ถ่ายรูปตรงนี้ ของลง
ครับตอนนี้แสงอิงสำรวจเส้นทางก่อนนะครับ
พามาหลงอาสาพามาหลง
อาสาพามาหลงนะหรือว่าเราจะได้กลับทางเดิมก็ไม่แน่ใจเนาะครับ
น้องว่ามันน่าจะเป็น
ทางนี้แหละป่ะ
เอ๊ะมันต้องมียางพาราต้นยางพารา
เหรอ ถ้าไปตรงนี้มันก็จะเป็น ใกล้ๆกับอุโมงค์ที่เราผ่านมาหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวลองไปดูเส้นนี้ก่อน
ครับระวังน้ำนะสิงโอ้ ใช้ได้เลยสิง <laughs> น้ำ ลงเนอะ โอ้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 
โอ้ป่าน้ำหมดเลย
ปลาน้ำแล้วถอยไหมถอยไหม รู้จะถอยรู้จะ
ถอยดีกว่า
ถอยดีกว่าโอเคเข้ามา กลับมาก่อนกลับมาก่อน นั่น
ถ้าเราไม่เจอสะพานเราก็จะได้ลอยน้ำลงมาก็ได้
อ๋อครับ ไป กลับก่อนกลับก่อน <laughs> โอ้ป่าน้ำครับเราพอดี เท้าเปล่านะไม่ได้เอารองเท้ามานะครับ
รองเท้า
โอ้
ลองงูพี่เบียร์
อ้าวแสงอิง <laughs> อึ๊บโอ้โหไปดีกว่า adventure ยามเช้าเลยป่ะ <laughs> สะพาน ตามล่าหาสะพานก่อน แต่ว่าเท้าเปล่านี่สิ <laughs> ดูครับ โอ้โห ซนกันทั้งคู่เลยเช้านี้ของเราครับ ไป โซนนี้ก็เตรียมหน้าดินก็ยังไม่มีใครปลูกนะครับ อ้าวสายอิงรอพี่ด้วย <laughs> เจอเหรอ โอ้โห สายอิงเจอสะพานแล้ว
หนามแล้วเราก็ไม่ไปอ่ะ
โชคดีที่เมื่อกี้เป็นหนามนะ
ค่ะ
โอ้โหตรงนี้สวยแสงอิงอันนี้คือ signature ของที่นี่เลยนะ
ดูบรรยากาศรอบๆสิคะ
ว้าว
ว้าว
โอ้โหมนต์เสน่ห์บ้านเมืองแปงครับ ไม่ธรรมดาครับแสงอิงพี่ว่านักท่องเที่ยวแห่กันไปเที่ยวแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นรถไถของชาวบ้านนะ แสงอิง จัดการเลยไหม
หักเลยเนาะ
<laughs> ครับโอ้โห
นี่อุโมงค์อยู่ตรงนี้อีกอุโมงค์
อ๋ออุโมงค์อีกจุดหนึ่งนะครับแต่ว่าเราจะเดินข้ามสะพานกันครับ
ค่ะ <laughs> เราจะไม่ให้วิบากเลย
ครับ
อาจารย์ โขข้ามโข
แสงอิงเรียกว่าโคเหรอ
ค่ะโขขอโอโขแปลว่าสะพาน
โค ครับ โอ้สะพานนี้เป็นไฮไลท์นะแสงอิง
ใช่ค่ะสวยมากเลย
สวยสดงดงามครับ
เขาสร้างเพราะว่าแบบเวลาไปสวนจะได้ไม่ต้องข้ามน้ำแล้วหนาวหนาวเราไม่ต้องข้ามน้ำไปสะพาน
อ๋อครับ แต่ว่าเราก็ดันข้ามน้ำไปแล้ว <laughs> จะ เก็บบรรยากาศสวยๆงามๆให้เพื่อนได้รับชมนะครับ โอ้โห แต่อิงวางหล่นเนอะเดินดีๆอยู่ตรงกลางนี่ไหม เซลฟี่ตีนี้หน่อยครับ โอ้ลื่นกัน
ค่อยๆนะ
ครับลื่นกันในสะพานเนี่ยครับ สะพานไม้ไผ่นะครับ
พี่เอียง พี่เอียง
เห็นเราไหมไม่เห็นยังอยู่ฝั่งหน้านู้นนะ เสียใจพี่ยังด้วยที่ไม่ได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบเราครับ
จ้ะ
ครับ แสงอิงฟินๆเลยจ้า
มาคอย <laughs> คอยใครสักคนหรือเปล่า
มาคอยใครหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> ตามหาหัวใจใครหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะไปที่พักก่อนเนาะจ้ะไปเลยครับลองลื่นเนาะครับ
กลับไปหาที่พัก โอ้
ว้าว
<laughs>
สุดยอดบรรยากาศครับที่นี่บ้านเมืองแปงนะครับ อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ครับ โอ้โห360องศาบรรยากาศบนสะพานนี่ครับ ว้าว อ้าวแสงอิงอยู่นู่นแล้วเหรอ <laughs> จ้า มา พอดีเท้าเปล่าก็จะลื่นนิดนึงนะครับ ไปสมทบกับครัวคุณเอี้ยงยามเช้านี้ก่อน ที่เราจะเดินทางกันต่อครับ โอ้โอ้
เราไม่ต้องเดินกลับไกลแล้วค่ะ
อ๋อนี่ไงแสงอิงป่ะเอาเลยไม่ใช่แหม
<laughs> ไม่มีกุญแจนะคะ
ครับ โอ้โห
อันนี้จะเป็นรถชาวบ้านที่เขาไปฝั่งโน้นเขาจะมาจอดรถกับตรงนี้ค่ะ
เขาจะมาทำเกษตรกันใช่ไหม
เขาจะเดินข้ามสะพานใช่
ครับนี่เราชาวบ้านนะ โอ้โห แล้วเราก็เดินไกลกันนิดนึงเนาะ <laughs> ครับ นี่สวนกระเทียมครับ
อันนี้กระเทียมที่โตแล้วค่ะ เขาน่าจะปลูกประมาณ
ครับ
2-3 สัปดาห์แล้วค่ะ ก็เลย
โอ้ เจ้านี่ขยันนะปลูกก่อนชาวบ้านเลย ครับเราสังเกตว่าจะมีสปริงเกอร์เพื่อที่ให้น้ำหอมตลอดเนาะ
<laughs> ค่ะได้ขายก่อน ใช่ค่ะ
ครับหอมหรือกระเทียมนั่นเองครับนี่ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วก็เป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับ
ค่ะ
โอ้โห ว้าไปดูวัวเขาเลี้ยง ไว้ตรงนี้นะ
ในสวนยางพาราค่ะ
อันนี้สวนยางพาราอ๋อแล้วก็เขาจะเอาฟางข้าวมาให้วัวกินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เราจะแอบเอาฟางให้วัว
ครับ อะไรนะ
แอบเอาฟางให้วัว
อ๋อได้ โอ้โห บรรยากาศลูกทุ่งที่น่าค้นหาจริงๆครับ นี่เราก็ไม่ได้เดินทางมานานนานพอมาถึงก็ประทับใจนะครับนะและได้วิถีกลับไป และมิตรภาพ
จะกินไหมเนี่ย
มาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว <laughs> เขาดีใจเขาดีใจ
อุ้ยวัวน้อย
เขาดีใจครับ โอ้เจ้าวัวน้อย ได้กินแล้ว
จ้าเอ
จ้าเอ๋ครับ
๋ น้อง
น้องได้กินแล้ว
เฮ้ยเป็นเฟดกันหรือเปล่า
เนาะ เขากินใช่ไหมครับ
กินฟางไหม
โอ้โห เขากินไหม หรือเปล่ากิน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 
จับหน่อย ใจดีอ่ะดูดี
เขาแบบชินกับคนมากเลยอะน่ารักเนาะ
พี่เบียร์ เออมันอยากกินยาหรือเปล่า
อ๋อเขาอยากกินหญ้าสด
เออ
<laughs> อ้าว
เฮ้ย
ครับ
เฉย อุ้ย
โอ้กินกินกินอยู่กินอยู่มาแล้วมาแล้ว โอ้โห
มาเร็วมาเร็ว
มาแล้วกินครับ นี่
น่ารักที่สุดเลย
ครับ ชาวบ้านเขาก็เลี้ยงวัวแล้วก็พักกันตรงนี้เลยนะครับ โอ้ใจเย็น
มันคันค่ะมันคัน
ครับ ไปเนาะ
ไปค่ะ
ครับ
อินเสิร์ตก็ได้นะคะ
ครับ
มีที่เขาผูกวัว
คือบ้านของชาวบ้านนะ อยู่กันริมทางกันอย่างนี้เลย อันนี้เป็นชนเผ่าแล้วเป็นคนอะไรครับ
เป็นบ้านคนในเมืองค่ะเขาแยกกันอยู่
อ๋อ เป็นคนในเมืองแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นชนเผ่าอะไรเนาะ
เป็นไทยใหญ่ค่ะบ้านหลังเล็กค่ะ
อ๋อเป็นไทยใหญ่เหรอ โอ้ได้บรรยากาศสุดๆครับ
นี่ไงคะเจ้าของบ้าน
อ๋อเจ้าของบ้าน
ลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ็ดทางอ้อ จอนวาดเฮ็ดทางลงรถเนี่ยอ้อ
อ๋อ
นี่เขาเขตจ้อมอันนี้เขาเขตหวานอยู่
อันนี้คือ
เขตแข็ง
<laughs> กำลังทำอะไรนะ
เขาทำถนนค่ะ
อ๋อทำถนน
ขึ้นทางลงค่ะ ทางหญ้าค่ะ
ไม่เอามาเล่นหน่อยครับขอบคุณครับ
มาเหล่เล่นอ๋อ
<laughs> ครับ
มาคำว่านอนกันเลยอ๋อ อ๋อ
ถึงแล้ว
เดอะทีคอ
The Tea Core ครับ โอ้โห อ่ะ ไป ครับ อ่ะเราก็มาเลาะหาของกินยามเช้าต่อเนาะยามสาย
ใกล้เที่ยงนะ
ครับน้องแสงอิงโซนนี่คือโซนไหนของหมู่บ้านครับเนี่ย
สนามกีฬาของหมู่บ้านค่ะ
สนามกีฬาของหมู่บ้านเหรอโอ้ได้บริการนะ
อ๋อตรงนี้เหรอ ข้างล่างนี่
ข้างล่างนี่คือมีกองฟางอยู่ข้างล่างนะครับนะครับ
สนาม
สวัสดีเจ้า
เขาเอา
สวัสดีครับ
อุ้ยเครือสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ ขออนุญาตดูเขาตากหอมกระเทียม
ไปกิน
หอมนี่เป็นหอมเจื้อหอมของอุ้ย
หน่อยเนาะ ครับ
หอมที่มันจะไปโม่ไง
เคอมันก่อนเจ้าเอาไปโม่แล้วเอาไปปลูกเอาแล้ว
อ๋อขอดูหน่อยนะครับ
มาขายก็เป็นของใหม่ไม่เฮ็ดไม่ส่วนหอมไม่ส่วนโตอย่างสักอย่าง
ครับชอบนะอันนี้ตากแล้วเสร็จแล้วไปโม่ตอยเนาะ
ไปโม่ต่อเลย
ไปโม่นะโม่เพื่อที่จะเอาไปทำอะไรนะ
ให้มันเป็นกลีบเป็นกลีบเสร็จแล้วก็เอาไปปลูกค่ะ
เป็นกีบแล้วไปปลูก
อ๋อ
น้ำ
คือโซนนี้จะไปปลูกต่อนั่นเองครับ
ได้สัก20 บาทเนาะเนี่ย
นี่
เปิดมาขายค่ะ
อันนี้คือภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับนะเอามาตากแล้วไปโม่ให้เป็นกลีบๆเสร็จแล้วก็ไปปลูกต่อเพราะว่าช่วงนี้เป็น
เจ้า
ช่วงปลูกหอมกระเทียมของชาวบ้านนะครับนะ
เจ้าค่ะ ที่นี่คือ
ครับ
หอมนี่จะเยอะปลูกกันเยอะ
ใช่หน้า
เมืองแปงเมืองแปง
เมืองกระเทียมค่ะ
เมืองกระเทียมใช่ไหมเมืองแปงอ่ะใช่ไหมอ๋อ
ช่วงก่อนน้องอิงก็มาช่วยแม่ปลูกหอมนะ
ครับ นี่
ตอนนี้กำลังรอโต
บรรยากาศบ้านๆลูกทุ่งนะครับนะอ่ะเมื่อกี้คุณเห็นร้านค้าอยู่ร้านหนึ่งบอกว่าน่าสนใจก็เลยอยากจะ
ส้มตำรวมมิตร
ร้านอุ้ยดาเปิดก่อเจ้าแม่บัว
มากินครับ ครับ
เปิดกอวิดาเปิดกอเจ้า
โอ้ครูเอี้ยงบอกว่าติดใจต้นมะขาม100 ปีใช่ไหมครับ
เดี๋ยวแพนกล้องขึ้นไป
ต้นใหญ่มากค่ะ
ต้นใหญ่มากเลยนะอันนี้อยู่เป็น100 ปีเลยน้องสังอิง
ค่ะน่าจะอายุจะถึงแล้ว
โล อ่ะโอ้ต้นใหญ่มากนะครับ
แพนกล้องขึ้นไปบอส สูง
โอ้สูงมากเลย
คนน่าจะ3-4 คนกอดกันทั้งรอบ
แม่น่ะกอดไม่รอบ
ครับโอ้บรรยากาศบ้านน้องสิงห์ก็ยังน่าค้นหานะเนี่ยครับ
ธรรมชาติดีเนาะ ไปถามไปตามหาร้านบ้านๆดีกว่า
ได้เลยครับป่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวสมัยเด็กๆอ่ะน้องชอบโดดเรียนออกนอกรั้วโรงเรียนมากินก๋วยเตี๋ยวของอุ้ยดาตรงนี้ค่ะ
ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยววิดาจัดไปครับ
ดาค่ะ
เรามาบ้านอิงเราไม่เคยเนาะ
ครับครับโซนนี้ก็ค่อนข้างจะร่มรื่นแล้วก็เป็นชุมชนเล็กๆของชาวบ้านนะครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวหลังโรงเรียน
ร้านก๋วยเตี๋ยวหลังโรงเรียนเหรอ แสงเองอันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อนึกว่าร้านค้าไม่ใช่นะ <laughs> วิดาเปิดไหมเอ่ยน้องแสงอิงบอกว่าอร่อยนะสมัยเด็กๆสวัสดีครับ
ที่เล่นของเด็กๆ ค่ะ ขายก๋วยเตี๋ยวกับเจ้า
โอ้ ขายละป้ามูจักเนี่ยมูจักป่ะ
รู้จักสิ
<laughs> โอ้อันนี้นะครับนี่
กล้วยทอดค่ะ
กล้วยทอดเอาไหมอุ่นหนุนหน่อยเนาะ
ค่ะ
เนี่ยมันร้อน
โอ้กล้วยทอดเนี่ย
มีมันไหมคะ
ๆมันหมดหรอก
มีแต่กล้วยนะครับกำลังทอดสดๆตรงนี้เลยเนี่ย
เออมีแต่กล้วย
สูตรของ
นี่ค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวดั้งเดิม
อุ้ยดาใช่ไหมครับอ๋อขออนุญาตดูนิดนึงนะครับนี่กำลังทอด
ลูกกับลูกนะ
ครับ
คะ เดี๋ยว
กี่ถ้วย
นี่
มีก๋วยเตี๋ยวไหมคะ
ลูกเอา
มีไก่กับลูกชิ้นตัวน่ะ
เอาลูกชิ้นหมูเส้นเล็ก
คะ
ไปดูก็ทอด
ครับ
เก็บเพราะว่านั่นมันได้
ติดเนาะ
มันติด
จะกินก๋วยเตี๋ยวบ้านๆนะลูกชิ้นหมูนะครับเนาะ
ครับมี
นี่
งั้นก็
หมูมีเนื้อมีไก่
อ๋อมีเนื้อเหรอครับ
ลูกชิ้นเนื้อ
ลูกชิ้นเนื้ออ๋อเอาเล็กเล็กลูกชิ้นเนื้อหนึ่ง
ครับ
ในลูกชิ้นหมูหนึ่งอีกอย่างจ๊ะ
แป๊บนึงเนาะ
ชิมกล้วยทอดไหมคะ
ลูกชิ้นเลย
จิ้มจิ้ม
ป้ากับพ่อมพูดจักอ่ะ
อ่ะสิงชิมหน่อยอุ่นหนุนหน่อยเนาะ
ใส่แมสมาป้าเขาลืมละ
อ๋อ ชิม
สวยขึ้น
สิงอิงลอยละ
งามกว่าเก่า
ชมว่าสวยขึ้น <laughs> ครับ
อ่ะชิมซะนี่อ่ะ
ครับอ่ะหยิบใส่เนาะ
นิดเดียวค่ะแบบ
10 ชิ้น20 บาท
อ๋อ10 ชิ้น20 บาทอ่ะ10 ชิ้นแล้วกันนะ
ชิ้นละ 2 บาท
ไม่พอจ้าอ่ะ
3
อุดหนุนอุดหนุน
เท่าไหร่นะ6
เปรี้ยวๆแบบ
ครับ
7
นิดหน่อย
10 ชิ้นนะครับแม่
อ่า
ขอบคุณค่ะโอ้ร้านบ้านๆเนาะ
ร้านบ้านๆนะครับเขาบอกว่าร้านบ้านๆเนี่ย
อีกไหมว่าไหนอ่ะ
มาแต่ว่าเจ้า
รสชาติจะไม่ธรรมดาครับเพราะว่าเราเคยไปกินหลายร้านแล้วนะ
มานอนที่แคมป์ป้าแรมอ่ะเจ้า
สวัสดีค่ะผมลูก
ครับ เหมือนอาหารตามสั่งข้างทางเนี้ยเราก็สุ่มแวะก็อร่อยนะ
แคมป์ป้าแรม เจ้า
ลำแต่เจ้า
ครับทำไปเล่นไปครับ
เจอที่คอค่ะอ๋อ
เมื่อก่อนลูกมากินนี่มาช่วยอุ้ยดาแปลงเห็นก่อนมันซุก
ไหน ซอยนี่บอกเคยข้ามมาเลยเตือไปเส้นหลักเนาะ ว้าว20 บาทปะทุก ใครมาเมืองแปงซอกกินตรงนี้ได้นะเจ้าซอยตรงไหนน้องอิง บอกว่าถูก
ซอยข้างล่างโรงเรียนค่ะข้างล่างโรงเรียนบ้านเมืองแปงค่ะ
มาโรงเรียน
ถ้าเจอโรงเรียนก็เลี้ยวเข้ามาเลยเนาะจะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆอยู่ตรงนี้เนาะ
ค่ะ
ลูกวันนี้มันแข็งอ่ะอุ้ยมันแข็งอ่ะ
ตรงสนามกีฬาค่ะ
ว้าว
ก๋วยเตี๋ยวป้าของนั่นหมดละลูกดูเนอะ
ครับ
ถ้วยละ20 บาทนะคะ
โอ
จัดไปโอ้โห20
้
บาทได้เยอะมาก
อันนี้ป้ากลมอิ่มป้าใจให้25
ได้เลย
ขอบคุณนะครับ
น้ำน้อยไปเอาเนอะเติมน้ำได้
น่ากินมากของเบียร์ทิพย์ไหนเอ่ย
อันนี้แหละ
ครับ
เนื้อโหของหวานก็มี ถ้วยเป้งๆเลย
ชิมก่อนปรุงนะคะ อืม
เหมือนเดิมก่อน
พริกเพชรเนอะพริกอุ้ยอุ้ยทอดคั่วคนเดียวนะพริกอ่ะ
หอมอร่อย เจ้าพี่อุ้ยบอกว่าอุ้ยคั่วคนเดียวเลยเผ็ดมาก
โอ้ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆนี่ไม่ได้กินนานมากเลยครับเนี่ย
น้ำแข็งในตู้เย็นหมดอ่ะ
ใช่ค่ะ กินตั้งแต่เด็กนะ อร่อยเหมือนเดิมไหมคะเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ
เข้มข้น
แย่งกับเพื่อนกินลูกชิ้น
อืม
แสงอิงบอกว่าคิดถึงโรงเรียนเก่าเลยนะ
ใช่ค่ะศิษย์เก่าที่เนี่ยค่ะ
ครับ
ลำแปลว่าอร่อย
โอ้โรงเรียนเก่าน้องแสงอิงครับ บรรยากาศร่มรื่น อันนี้มีถึงชั้นไหนครับน้องแสงอิงครับ
มีถึงชั้นม.3 ค่ะ
มีถึงชั้นม.3 ครับ
แล้วก็เป็นโรงเรียนพักนอนด้วยนะคะ
อ๋อ
โรงเรียนพักนอน
โรงเรียนพักนอนอ๋อ
สวัสดีค่ะพี่ลุงสวัสดีค่ะมาคืนเดียวพี่นะเจ้าค่ะ
มาเมื่อไหร่ กับเมื่อล่ะ
เมื่อแล้วเจ้ามานอนที่ของอันป้าแรมเจ้า